และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ใหญ่ทั้ง4ท่านนะครับที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับวัตถุมงคลของตำบลคลองด่านนะครับ ซึ่งที่นี่ก็คือวัดมงคลโคธาวาสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งพี่ทั้ง4ท่านแนะนำหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผม นายสุนทรนิวัฒนะหรือ หนูข้องด่านครับกรรมการชมรมพระเครื่องบางบ่อครับ
สวัสดีครับผมวีรศักดิ์สันตติพงษ์ชัยครับในนามเล็กของด่านครับ
ครับผมทุ้มบางบ่อครับเลขาชมรมพระบางบ่อครับ
ครับโกแดงปากบาลาสมาชิกชมรมพระบางบ่อครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่เล็กเล่าประวัติของ วัตถุมงคลของที่วัดคลองด่านแห่งนี้หน่อยครับ
ครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อปานเนี่ย มีหลายอย่างครับไม่ใช่อย่างเดียวครับนอกจากเขี้ยวเสือนะครับยังมีพระผง ครับพุทธคุณแล้วก็ยังมีตะกรุดครับ ส่วน วัตถุมงคลที่นิยมที่สุดก็คือเสือหลวงพ่อปาน แกะจากเขี้ยวเสือครับ วัตถุมงคลนี้ สร้างมานานแล้วสมัยรัชกาลที่5ครับ
ประมาณกี่ปีครับพี่
ก็110 กว่าปีครับ
110 ปีละเท่าปีนี้ครับ
110 กว่าปีเศษครับ
ครับ
ครับผมถ้านับจากวันที่หลวงพ่อมรณภาพนะครับ วัตถุมงคลเนี่ยก็ต้องสร้างก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพก็น่าจะสร้างมา
ก่อนที่
ตั้งแต่ สันนิษฐานว่านะครับ ประมาณ หลวงพ่อปานเนี่ยประมาณ40กว่าท่านก็เริ่มออกเขี้ยวเสือแล้ว
ครับ
เริ่มจะมีการสร้างกันแล้ว แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมา สร้างครั้งแรกๆเนี่ยก็จะมีพวก ชาวบ้านเนี่ยครับ แกะเสือเนี่ยนำเขี้ยวเสือเนี่ยมาแกะแล้วก็
มาให้ท่านลง
มาให้ท่านปลุกเสกให้
คือเขี้ยวเสือนี่เป็นเขี้ยวเสือจริงๆใช่ไหมครับ
ครับ หลวงพ่อปานเนี่ยท่านจะสร้างด้วยเขี้ยวเสือจริงๆครับเขี้ยวเสือแท้ๆจะไม่นำเขี้ยวเสืออย่างอื่นเนี่ยมาทำเป็นเครื่องรางของท่านคือเขี้ยวเสือ
เป็นเสือนะครับเสือโคร่ง
ครับแต่ว่าเขี้ยวของท่านเนี่ยจะมี ถ้าลักษณะใหญ่ๆก็จะมีอยู่สองแบบครับ
เอกลักษณ์ใช่ไหมฮะเอกลักษณ์ของท่านมีอยู่สอง
ครับใช่ ก็จะมี
แกะแบบ
เป็น
ศิลปะ
อ้าปากเนาะ
อ้าปาก
อ้าปาก
อ้าปากกับหุบปาก
มีตัวอย่างให้ดูครับ
ครับครับ
หรือปะอ้าปากครับ
หยิบได้เลยครับพี่ดูได้เลย
ตัวนี้ครับ
อ่ะ นี่อาปาก
ครับ
อ้าปาก
ฮะถ้าอย่างนี้จะเป็น
จุดสังเกตจะดูตรงไหนครับ
ลักษณะ อันอ้าปากเนี่ยจะมีการแกะแบบว่าเป็นเสือเหมือนคำรามครับจะมีการลักษณะแบบมีฟัน
ยัดเขี้ยว
แยกเขี้ยว
อ่า
ฮะ
ครับ
ถ้าเป็นศิล หุบปากเนี่ยก็จะเป็น
มันก็คืออ้าปากเหมือนกันครับ จะเป็นปากนกแก้วครับ
ครับใช่
อ๋อแต่ว่าคือไม่ได้อาปากกว้างใช่ไหม
ใช่ครับครับแล้วก็อย่างนี้ก็จะเป็น
ครับครับ
หุบปากศิลป์หุบปาก
ปิดหน้าแมวครับ
ครับ
หน้าแมว
แมวตาลูกเต๋าอะไรที่
ใช่ครับ
ครับใช่ครับใช่
อ่าใช่
หูหนูหน้าแมวตาลูกเป๋าเขี้ยวบ่ง
หูหนูหน้าแมวตาตาพวก
ครับ
ฟ้ายันกอย่าเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
มันจะเป็นตำราเขาที่เขาสร้างขึ้นมานะฮะ
ตัวเขี้ยวเสือของปลานี่ ในปัจจุบันมีกี่รุ่นนะครับพี่
ถ้านับเป็นรุ่นคงไม่มีรุ่นนะครับ
เป็นยุคดีกว่ามั้ง น่าเป็นยุคดีกว่ามั้ง
คือลักษณะเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานเนี่ยท่านจะสร้างไปเรื่อยๆคือมีคนนำเขี้ยวเสือที่แกะแล้วเนี่ยมาให้ท่านปลุกเสกฮะก็แล้วแต่ที่ว่า
อืม
ชาวบ้านเนี่ยจะนำเขี้ยวเสือแกะแล้วเนี่ยมาให้ท่านปลุกเสกให้
แบบไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับก็จะมีการออกไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่วัสดุที่ว่าชาวบ้านเขาจะหามาได้
คือเหมือนลักษณะเหมือนกับอัตลักษณ์หรือว่ารูปลักษณ์จะต่างกันไปแล้วแต่คนแกะใช่ไหมครับ
ต่างกันไปครับ
ครับมันก็จะแบ่งเป็นสองยุคครับคือมันจะมี
ต่างครับ
ศิลปะแบบ ยุคต้นก็คือเป็นพวกชาวบ้านแกะ
บ้านแกะ
ทางแรกๆเนี่ยจะรูปแบบจะไม่สวย
คือเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะยังไม่ทัน
หยาบ
ครับ
สมัย
หยาบแบบหยาบ
ใช่
หยาบๆแกะหยาบๆนะฮะ
อยาก
จะเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ย จะเป็นแบบว่ายุคต้นๆ
ต้น
คือว่ายัง ศิลปะการแกะเนี่ยยังไม่ค่อยวิจิตรพิสดารมากนะฮะก็จะแกะแบบเรียบๆนะแล้วก็จะมาเป็นอีกยุคหนึ่งคือจะมีการมีช่างนะครับ มีช่างเนี่ย รับจ้างแกะและชาวบ้านเขาก็จะไปหา เขี้ยวมา
อ๋อ
แล้วก็ไปให้ช่างเนี่ยแกะ
คือช่างที่ชำนาญด้านแกะสลักเลย
ใช่ครับก็จะมีรูปลักษณะที่สวยงามขึ้นแล้ว
ครับใช่ครับ
จะพัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นศิลป์นิยมที่ว่าปัจจุบันนี้เขานิยมเล่นหากัน นะ จะเป็นอย่างนั้น
คืออย่างนี้แสดงว่าจุดสังเกตระหว่าง ที่เป็นเขาเรียกว่าต้นตำรับแรกๆก็คืออยู่ที่การแกะสลักมีส่วนใช่ไหมครับ งานที่แกะมีส่วนไหม
มีส่วนครับเราก็ต้องดูศิลปะ ว่ามันเป็นการแกะ ศิลปะ สมัยก่อนเนี่ยชาว
ชาวบ้าน
อ๋อครับ
บ้านเนี่ย
ที่
ลักษณะก็จะไม่ค่อยสวยงามนักอาจจะแกะฝีมือหยาบๆจนมาเป็นช่าง
ครับ
รุ่น อีกรุ่นหนึ่งก็จะมีการแกะที่เป็นลักษณะแบบว่ามีแบบมีแผนและ
สวยงาม
มีแบบมีแผนมากขึ้น
สวยงามขึ้น ครับ
ครับ
แล้วเห็นว่านอกเหนือจากวัตถุมงคลแล้วยังมีเป็นผ้ายันอีกใช่ไหมครับ
อ่า
พยัญก็มี
ครับ
ผ้ายันก็มีใช่ไหมครับ
พยัน
ครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ติดมาก็มี
อันนี้พยัญปี 2492ครับ
นี่พยัญอันนี้ก็ปี
อันนี้คือ
92ครับ 2492
ปี92 เป็นรุ่นแรกของ
รุ่นเสือใหญ่
อ๋อครับ
รุ่นเสือใหญ่
อันนี้เป็นผ้ายันรุ่นแรกที่ทางวัด
ออกไปทางการ
บางเหี้ยเนี่ยออกที่สร้าง
ครับ
นะ
รุ่นเสาห้า
ครับ
เป็นลายมือของท่านเองเลยครับ
ไม่ครับอันนี้เป็นพยัญ
ท่าน
หลัง
เป็น
สร้าง
ปั๊มครับ
จากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
พยัญ แต่ว่าเป็นรุ่นแรกเก่า
อ๋อหลังจากอ๋อครับ
ครับ
เป็นรุ่นแรก
ที่ตั้งรุ่นแรกพยัญ
ใช่ใช่ใช่
ที่ออกจากวัดบางเหี้ยนี่
ใช่
แล้วก็รูปอะครับ
รูปนี้ก็สำคัญมากเดี๋ยวอาจารย์เล็ก
ช่างสมัยท่านเข้าวังอะครับ
สมัยที่ท่านอยู่
นี่
ครับ
รูปนี้เป็นรูปที่ทันหลวงพ่อปาน
ทัน
เป็นรูปจริงของท่านเลยใช่ไหมครับไม่ใช่รูปวาด
ใช่ใช่ทันหลวงปู่
ครับ
นะครับ
เป็นรูปที่ถ่ายไว้
ในวังใช่ไหมพี่ตอนเสด็จท่านรับเสด็จ
ในวังใช่
ตอนที่ได้รับพระยศ
เข้าวัง ครับ
ครับ
เป็นรูปเก่าฮะตีเปีย ก็ หายากเหมือนกันแต่นี่ เอามาให้ดู
ส่วนมากรูปที่ถ่ายของหลวงพ่อปานเนี่ยจะเป็นรูปที่ว่า
นะครับ
ท่านจะถ่ายไว้ให้ ในวังซะมากกว่า เพราะสมัยก่อนเนี่ยคือกล้องเนี่ยหายาก
มากรูปก็จะมาจากวังทั้งนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็นี่
สมัย
ชิ้น
ใบ
นี้
ต่อไปนี้เอกสารสำคัญเลยนะนี่คือประวัติศาสตร์เลยนะครับที่ไม่ใช่การบอกเล่าแต่บอกเล่าโดยเอกสาร
อันนี้ใบ ครับ ใบมรณบัตร ครับ เอกสารที่แท้จริง
นะครับบอกด้วยเล่าเอกสารว่าหลวงปู่เสียเมื่อไหร่ใครเป็น ผู้จัดการเรื่องศพ
เรื่องงาน
งานศพ
งานศพของท่านนะเอกสารนี้เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เอกสารสำคัญนะครับที่ได้เก็บอนุรักษ์ไว้นะครับ
ครับ นี่คืออยู่ที่วัดนี่ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ออกจากวัด
ครับครับ
ออก
เลย
ออกจากวัดนี่แหละครับ
จากวัดนะมีตาวัดปั๊มเรียบร้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่า
มีตาวัด
ทีนี้ตกมาถึงมือผมไง
ครับ
เก็บรักษาไว้คือมันไม่เจอแล้วอะมัน
เก็บรักษาไว้ดี
น้อยมากอะเจอน้อย
มีคนมาคอยขอถ่ายไปไหมครับ
มีครับ
ก็มีเหมือนกันก็ไม่ได้หวงนะ
มีครับ
ก็
ครับไม่ได้หวงแต่ว่าก็เพื่อ
ถ่ายรูปไปได้
คือใบเนี่ยเป็นใบเหมือน
เผยแพร่บารมีหลวงปู่แค่นั้น
ใบมรณบัตรนะครับ
ครับ
คือใครจะบอกว่าหลวงปู่ตา บอนะเมื่อไหร่ก็คือเอกสารก็
อันนี้ยืนยันได้
มีเอกสารอ้างอิงเลย
ตอนนี้มันยืนยันได้ยืนยันได้แล้วใครเป็น
ครับ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการมรดกในเวลานั้นนะครับมันบอกเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ครับ
ถ้าท่านผู้ชมเขาอยากมาเที่ยวหรือว่ามาสักการะบูชาแล้วก็มาเช่าพระเครื่องที่นี่ยังมีให้เปิดเช่าป่ะครับ
ก็
มีแต่รุ่นใหม่ๆอะครับ
ที่วัดนี้ก็
รุ่นใหม่ๆ
ยังมีสร้างเป็นพระเครื่องให้กับประชาชนทั่วไปได้มาเช่าบูชาไปครับ
วัตถุมงคล
แล้วก็ยังเปิดให้เข้ามาสักการะบูชาอยู่ครับครับ
ครับครับ
อุโบสถพญาเสือภายในมีพระบรมสารีริกธาตุ พระศิวลีและรอยพระพุทธบาท รวมทั้งมีประวัติหลวงพ่อปานอยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยครับ
เรา อาสาพาเธอไปส่งแม่อยู่ที่ใด ตำบลอะไร อำเภออะไรบอกที สมุทรปราการบ้านฉันสถานที่สำคัญของ นมากมาย หรืออยากจะไปผ่อนคลายเข้าวัดกราบไหว้ขอพรก็มี เรา อาสาพาเธอไปส่งและไปทุกที่ขอเพียงแค่มี เธอมาเที่ยวก็พอ เรา อาสาพาเธอไปส่งเราไปทุกที่ขอเพียงแค่มี เธอมาเที่ยวก็พอ
สิ่ง สำคัญที่ยังมีตกทอดมาถึงณปัจจุบันในยุคหลวงปู่ก็มีองค์รูปหล่อหลวงปู่ซึ่งหล่อไว้ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่
ด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ หล่อไว้ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ ครั้งที่หลวงปู่ยังไม่มรณภาพ แล้วก็มีเรือนที่เรียกว่า หอปริยัติธรรม ซึ่งเป็นเรือนไทยอยู่หลัง องค์พ่อหล่อห้า อันนี้จะเป็นของเก่า กุฏิ ที่มีอยู่ในสมัยหลวงปู่ก็จะรื้อถอนไปบูรณะข้างในก็จะเป็นรูปร่างก็ยังมีเป็นฝาเป็นเสียมเท่านั้นเองจะโชว์ก็คงไม่สวยงามเท่าไหร่ แล้วก็มีพระประธานที่อยู่ใน โบสถ์ อันนี้ก็เป็นของที่ยังเรียกว่า สืบทอดรักษาต่อยอดของที่วัดนี้ หลวงพ่อ พระครูมงคลพิพัฒนคุณหลวงพ่อจงองค์ปัจจุบันพระอุปัชฌาย์ท่านก็ดูแลรักษาวัด แม้แต่วิหารนี้ท่านก็ได้สร้างไว้ จากกุฏิเดิมของหลวงปู่เป็นกุฏิไม้ เป็นครั้งที่สองกุฏิหลังแรกเลยดั้งเดิมเลยตั้งแต่สมัยหลวงปู่อยู่นั้นก็ชำรุดทรุดโทรมประชาชนมีความศรัทธาเลื่อมใส สร้างกุฏิตรงนี้ขึ้นมาอีกที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เป็นกุฏิที่หลวงปู่อยู่ เป็นเรือนกุฏิหลังเก่าเลย หลวงปู่อยู่ที่ตรงนี้แล้วก็เก็บศพของท่านไว้อยู่ที่นี่ด้วย จนถึงวันพระราชทานเพลิงศพ ก็เผาศพองค์หลวงปู่ที่นี่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เคารพบูชากราบไหว้ของประชาชนสาธุชนทั่วไป สิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายมีความศรัทธาในการที่ เราได้เห็นว่ามีการแห่หลวงปู่ซึ่งมีแห่งเดียวในโลกก็คือการแห่ทางทะเล ก็มีการแห่หลวงปู่ประจำปีทางทะเล แล้วก็ทาง รถ ขึ้น4 ค่ำ เดือน 12นี่จะเป็นประจำเลย งานแห่ประจำปี ซึ่งเป็นที่กล่าวขานว่าให้เห็นว่า สมุทรปราการเราก็มีสิ่งดีๆงามๆที่สืบทอดกันมา ไม่ใช่ว่าทำกันปี2 ปีอันนี้ทำมาถึง80 ปีแล้วมั้ง เพราะตอนนี้อายุอาตมาภาพก็60มีมาตั้ง อาตมายังไม่เกิดขึ้น4 ค่ำเดือน 12เนี่ยจะมีการแห่หลวงปู่เสร็จแล้วแล้วก็มีการสมโภช3 วัน นี่คือความศรัทธาเลื่อมใสของประชาชนที่มีต่อองค์หลวงพ่อปาน
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะเดินทางมาวัดบางเหี้ยหรือวัดมงคลโคธาวาสแห่งนี้ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท ตำบลคลองด่านอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาก่อน แล้วกลับมาพบใหม่ทางแฟนเพจและช่อง YouTube สมุทรปราการบ้านเกิด สวัสดีครับ
เราอาสาพาเธอไปส่งแม่อยู่ที่ใด ตำบลอะไร อำเภออะไรบอกที สมุทรปราการบ้านฉันสถานที่สำคัญของกินมากมาย หรืออยากจะไปผ่อนคลายเข้าวัดกราบไหว้ขอพรก็มี เรา อาสาพาเธอไปส่งและไปทุกที่ขอเพียงแค่มี เธอมาเที่ยวก็พอ เรา อาสาพาเธอไปส่งเราไปทุกที่ขอเพียงแค่มี เธอมาเที่ยวก็พอ